สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน สรุปแล้วนะคะ เรามาจบที่เมนูต้มปลาค่ะ ปลาที่หาได้เมื่อตอนเย็นก็เป็นปลากระโห้นะคะ ก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วค่ะ พอเราสูบน้ำใส่นาก็น้ำแห้งนิดหนึ่งทำให้จับได้ โดยส่วนใหญ่เราก็จะจับเรื่อยๆนะคะปลาในสระของเราชั่งน้ำหนักได้อยู่ที่3 กิโลนะคะ เย็นนี้ก็เลยจะกินข้าวด้วยกันกับน้าๆนะคะ4 ครอบครัวค่ะ ปลา3 กิโล ถ้าใครว่างก็ไปกินด้วยกันนะคะ ตักฟองออก ก็ที่เหลืองๆน่ะที่เหลืองๆเป็นขมิ้นนะคะ เนื่องจากบ้านเราก็จะชอบใส่เพื่อดับคาวนะคะ ขมิ้น ต้มสักพักหนึ่ง อันนี้ใส่น้ำเยอะเนื่องจากว่าพ่อชอบซดน้ำนะคะ แล้วปลามันตัวใหญ่ก็ต้มให้นานพอสมควรค่ะ ทุกคน มันมีไข่ด้วยค่ะทุกคน ดูดูดู นี่ค่ะ ต้มยำปลากระโฮกนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมกระเทียม กระชาย แล้วก็ขมิ้นเหลืองเนื่องจากว่านะคะ เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งอ่ะ พอมันสุกนะคะ พี่ก็จะใส่เป็น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสักครู่นี่พริกของเราเองนะคะ พริกขี้หนูสวน ก็ใส่ลงไปค่ะ ที่นี่ค่อนข้างโชคดีตรงที่เรามีพริกของเราเองนะคะ เดี๋ยวจะตัดรสด้วยมะนาวนะคะ แต่เราใส่ตัวมะขามเปียกไปหน่อยหนึ่งแล้วค่ะ แต่เวลาจะกินน่ะ ต้องบีบมะนาวด้วย วัตถุดิบปลาของเราพริกของเรา แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ที่ซื้อเขามาก็จะเป็นหอมกับกระเทียมค่ะ หอมกับกระเทียมนอกนั้นเป็นวัตถุดิบในสวนของเราทั้งหมดเลย สวัสดีค่ะน้องปุ้ยสบายดีไหมคะท่าตูมเป็นอย่างไรบ้าง พี่ชอบไปนะจริง พี่ชอบไปซื้อปลาน้ำมูลที่ท่าตูม ปลาอร่อย ตัวนี้เป็นปลากระโห้อายุประมาณ3 ปีค่ะ แล้วก็ไม่ปล่อยอีกแล้วนะคะ ก็ที่มีในสระก็จะมีเป็นปลา ปลาแรดนะคะ แล้วก็ ปลากระโห้ปลาบึก ปลาช่อน ปลาดุก ปลาตะเพียน ปลาสลิดนะคะ ที่เน้นเน้นเลี้ยงไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสัก พอสุกแล้วก็ จะไปกินบ้านแม่นะคะ อัมพาคิดดีจริง อยู่ที่ไหนบอกยายๆมากินข้าวด้วยนะคะ ไข่ใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน น้องปุ้ย ไข่มันใหญ่มากดูดิ ปุ้ย นี่ พรสุขอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวตักฟองออก ฟองสีเหลืองจากขมิ้นนะคะ สีเหลืองจากขมิ้น เดี๋ยวพอจะนั่นก็ คือจะไม่ใส่เป็น น้ำข้นที่ว่าใส่นมใส่กะทิอะไรเงี้ยไม่ใส่ค่ะ ก็เอาตัวขมิ้นให้ออกสีเป็นสีเหลืองนะคะ ก็ข้นได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยทุกคน ก็ได้สักพักแล้ว คิดว่าสุกแล้วนะ ปลาสุกแล้วนะคะ ตบท้ายด้วยตัวนี้สดๆจากสวนของเราเลยไซโรด ใบยี่หร่าหรือผักชียาวนะคะ เนี่ยค่ะ พวกยายๆก็ชอบกินน้ำชอบซดน้ำเนาะมันก็บอกว่ามันมีรสชาติก็เลยใส่น้ำให้เยอะนิดหนึ่งนะคะ นี่น่ากินไหมน้องปุ้ย ไปกินด้วยกันนะคะ ทุกคนที่บ้านแม่ค่ะเย็นนี้ เชิญนะคะ เพราะว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เป็นการเก็บ ชั่วโมงการถ่ายทอดสดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ